มาถึงแล้วครับผมที่นี่นะครับที่ร้านไก่ตุ๋นโสมที่ผมบอกนะฮะซึ่งร้าน
ครับ
Yes
นี้เนี่ย
เจ๋งยังไงทำไมต้องมากินร้านนี้ฮะ
มันเจ๋ง ตรงที่ว่าคนชอบมากินเยอะเพราะว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะครับที่เป็นผู้หญิงนะก็ยังมากินร้านนี้เลย
เหรอร้านนี้เลยเหรอเนี่ย
เป็นร้านโปรดของท่านประธานาธิบดี
ใช่ครับแล้วเราก็จะได้ลิ้มลอง รสชาติที่ท่านประธานาธิบดีก็ได้ลิ้มลองมาแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆแม่บอ
ดีจัง
กว่าจริงๆกินไก่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอะครับ
ยิ่งเฉพาะไก่ร้านนี้นี่แย่มาก
เพราะว่า
เอาทำไมอ่ะพี่
เพราะว่ามันไล่ตุ๋นคนไปเรื่อยมันไม่ดีเลยจริงๆมันเจอ
ยาตีนมันก็ตุ๋นอะไรมันก็ตุ๋นจะจบอย่างนี้อ่ะแต่ว่ามุดเข้าก่อนอ่ะ
โสมครับ โสมนำหน้าโสมนำหน้า
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โสมนำหน้า
อ๋อ
โอ้ ย มุกปัญญาชนน่ะอันนี้เลิศ
จากหน้าร้านจะมาถึงตรงนี้ มีการพัฒนา
หายไปเลย ต้องมีสักมุกมันต้องมี
ต้องมีอีกไหม
ต้องมีสักมุกที่ผ่านใช่ไหม
มันต้องมีสักมุกที่โดน เป็นไง
โสมนำหน้า
โสมนำหน้า
นี่ผมมี
อะไร
ตึ๊ดตึ๊ด
อะไรวะ
อันนี้ผมเป็นผู้ชายไงนี่ผู้หญิง
ตึ๊ดตึ๊ด
สมเพศ โอเคครับผมไม่เล่นก็ได้ครับ
สมเพ ศ สมเพ
ไม่เล่นแล้ว
ศ มุกหักของหัก
กูว่าของกูกริบแล้วนะ นี่กริบยิ่งกว่ากริบอีก
หัก
นี่ครับเมนูครับของร้านไก่ตุ๋นโสมร้านนี้นะครับผมเมนูร้านนี้
โอซกชนชื่อร้านอาหารเนี่ยก็เมนู ชื่อเหมือนกัน
ใช่
ก็จะเน้นไปที่ไก่นะครับจะมีไก่ตุ๋นโสมหลายแบบเลยมีไก่ดำด้วยนะครับผมไก่ขาวนะฮะหลากหลายเมนูไก่ครับ
ก็มีกิมจิ ซึ่งเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วอ่ะแบบรสชาติ ก็มาทีเด็ดของเรานะฮะก็จะเป็น
และด้านในก็อันนี้ไม่มีอะไรครับก็นี่เขา
ใช่
วิธีการกิน
ให้ดูวิธีการกินครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้
ไม่ได้ น้องตาย
อันเนี้ยที่ผมอยากให้พี่ปองลองชิมดูคือ
มาแล้วนะครับหนึ่งอย่างนะฮะเดี๋ยวก็ต้องลองชิมดูว่า
ไหน
เขาจะมีน้ำชามาให้ฮะ
จะเป็นยังไง ร้อนมากเมื่อกี้มาทีควันเลยครับไม่ได้เข้มข้นมากฮะ
ชา ขึ้นจมูกเลย
มันเรียกน้ำย่อยไงเพื่อจะได้กินมือนี้ได้ยังแบบลื่นคอ
แต่ก็รสชาติดีครับ
มันได้กินข้าวแบบ
จากการที่ได้ลองชิมดูแล้วนะครับก็รู้สึกว่ารสชาติเนี่ย
สานสัมพันธ์ไทยเกาหลี
น่าจะเป็นคนจีนผมว่า
สมกับการที่ประธานาธิบดีของเกาหลีชอบทานเลยนะครับผมถือว่าอร่อยมากครับ
นี่คือร้านที่เราได้กินนะคะต่อแถวยาวจากตรงนี้นะคะไปนู่นเลยค่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะถึงขนาดไหน นี่แค่ช็อตในร้านนะยังแบบยาวมากเลยอ่ะประมาณ5 เมตรแล้วอ่ะมาข้างนอกอีกเร็ว ยาวโค้งไปอีกอ่ะ นี่นะคะคือของดีนะคะ ถ้าใครมาก็มาต่อคิวนะคะ จะได้เสพความอร่อยของไก่ต้มโสมที่นี่นะคะ
อวดฉลาดสินะ
และนี่คือความโสมนะคะ ความโสมเกาหลีเนี่ยถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อและโด่งดังก้องฟ้าไปทั่วโลก เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่รัฐบาลของเกาหลีใต้เนี่ยมีความภูมิใจประสบความสำเร็จมาก เพราะว่านางมีสรรพคุณทางยาเป็นที่ยอมรับทางการแพทย์ โดยโสมเกาหลีเนี่ยมีสารที่เรียกว่า adaptogen ฉันรู้หรือเปล่าว่าฉันพูดถูกหรือพูดผิดฉันไม่รู้นะ ให้เธอไป search ใน Google เอา adaptogen คุณสมบัติพิเศษเนี่ยคือช่วยลดความเครียด ช่วยปรับร่างกายให้มีความสมดุล มีความหยินหยางนะคะ และลดความเมื่อยล้ากระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายของเธอยืดพุ่งพุ่งพุ่งมี power ขึ้นมา ร่างกายของเธอก็จะมีกำลังวังชา ช่วยให้เธอเนี่ยรู้สึกสดชื่น มีความ happy กระปรี้กระเปร่าพุ่งพุ่งพุ่งและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยของเธอให้มีความแข็งแรง เมื่อเธอโดะเข้าไปเธอก็จะมีความแข็งแรง เมื่อฉันเจอเธอเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกัน เพราะทุกคนเจอกันแล้วก็จะพุ่งพุ่งพุ่ง แต่ถ้าหาโสมไม่ได้เธอก็ไปตลาดนางเลิงแล้วเธอก็เอาผักชีนะคะ มากินแทนโสมไปก่อน แต่ว่าเธอก็จะไม่ได้ adaptogen เธอก็จะได้มีความแบบได้ปุ๋ยนะคะ ที่ติดมากับรากผักชีแล้วก็แบบว่าเป็นปุ๋ยที่ทำจากขี้วัวขี้ควายต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ โบราณท่านว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดาน
ใครใครใคร
รู้สึกแล้วค่ะแหมไม่พูดพร้อมกันตั้งแต่แรกนะจ๊ะ
รู้สึกว่าตัวเองเหวี่ยงหน้าแรงมากเมื่อกี้คอเกือบเคล็ด
ใช่ อันนวลสักนิดนึง
เอาเรากินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ด่าน้องทีคอเคล็ดเลย
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากินของหวานกัน ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ร้านนี้ร้านชาชินเยชับเช
เย่ ชินเย่ชับชิบ
ชินเยชับชิบ
อ่ะ
ร้านนี้นะครับก็อยู่ที่นี่นะครับก็คือย่าน
ครับ
Insa-dong นะครับก็วิธีการมาก็ง่ายมากๆนะครับผมนั่งรถไฟใต้ดินมาที่สถานีอังกุกนะครับซึ่งย่าน Insa-dong นี้เป็นย่าน แห่งศิลปะครับผม
แม่ไหนๆก็มาสาย tradition กินเที่ยวกันแบบวัฒนธรรมเกาหลีแท้ๆ ใครที่อยากตามรอย แนะนำเลย ร้านนี้ไม่ควรพลาด ชินโอทีเฮาส์ร้านชาดั้งเดิมของเกาหลีแท้ๆเสน่ห์อยู่ที่วัตถุดิบและวิธีการทำแบบดั้งเดิมโบราณของเกาหลี สังเกตที่คุณป้าเจ้าของร้านก็รู้ว่าโบราณวินเทจแท้ๆ เริ่มด้วยเมนูชาแก้วแรกกันเลยดีกว่า ชาซังวาชา ชาต้นตำรับของร้าน ตัวชาทำจากสมุนไพรกว่า 8 ชนิด ผ่านการต้มให้เข้ากัน ผสมกันอย่างลงตัว แถมยังมีสรรพคุณทางยาสำหรับผู้ที่เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลไอคอกแคกกระดอกกระแดก ดื่มชาตัวนี้เข้าไป รับรองโล่งตมูกอิหลี มาถึงตัวชาตัวที่สองชาโมกวา ชาที่ทำมาจากผลโมกวา ผลไม้เกาหลีที่มีผลสีเหลือง และมีรสชาติคล้ายส้ม โดยนำผลไปหั่นหั่นหั่นแล้วก็แช่กับน้ำตาล ใช้เวลาหมักหลายปี จนผลโมกวาและน้ำตาลเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ถึงจะนำออกมาชงเสิร์ฟให้ลูกค้าได้แม่ งานละเอียดหลายๆ ให้รสชาติสดชื่น เหมือนยืนอยู่ในสวนผลไม้ สดชื่นอิหลี และมาถึงชาตัวสุดท้ายที่คุณป้าแนะนำชาแทชูชา ชาที่ทำมาจากพุทราจีนเกรด A ผ่านกรรมวิธีแบบโบราณ ชาที่ออกมาจะให้รสหวานสดชื่นดื่มง่าย ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และนี่คือชาสามเมนูที่ห้ามพลาดของร้านชินโอทีเฮาส์นั่นเองตัวเธอ
มาเรามาเริ่มชิมอันแรกเลยแล้วกันครับที่เขาบอกว่ามี
อันนู้นเลย ที่คั่วแปดอย่างอะไรอ่ะ
เครื่องเทศ 8ชนิด
สมุนไพร 8ชนิด
แปดชนิด
กินแล้วจะหายหวัดทันทีถ้าเกิดเป็นหวัดอยู่
แต่กลิ่นเหมือนพะโล้เลยอ่ะ
เหรอเราลองดู
สีด้วยพี่
ป๊าบยังไง
มันเหมื
ยังไงจ๊ะ
อนยาจีนอ่ะ มีพุทราด้วยไอ้ที่เห็นลอยๆนี่คือพุทรานะ
อือฮึ อืมดีไหมดีไหม
เป็นไง
ดีนะสดชื่น
ดีนะ รู้สึกได้ถึงแบบมันเป็นธาตุเย็นอ่ะ
งั้นเรามาดูเมนูต่อ
เราไปนี่เมนู
แต่ว่าหอมชอบ
ไปดีกว่าครับ
เย็นๆดี
ชอบชอบ
เริ่มที่ไอซ์สื่อเลยครับฝั่งนี้บ้าง
กว่าครับ ครับ มันเป็นบ๊วยๆอะ
อันนี้เขาบอกมันส้มนี่ใช่ไหม
อืม
ส้มชัดเจนนะฮะ อืมอันนี้ก็ชื่นใจครับ
โหมึง
โอ้โหโอ้โห
เสียงมันอะไรขนาดนี้เนี่ย
ยืดเลยกูอีก
เราชอบอันนี้นะ
อืม
texture มันจะแบบใช่ไหม
เราว่าอันเนี้ยคือเนื้อพุทรา
อ๋อคือเนื้อพุทราใช่ไหมเออ
ที่เขาที่มันที่ยังไม่ข้นกว่าอันนี้คือเนื้อปลาซาใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีมากคือ
อืม
ความในตัวของความเป็นร้านเนี่ย
บรรยากาศของร้านนี้เหรอ
เรารู้สึก ใช่บรรยากาศของร้านทำให้เราประทับใจมากเลย
แล้วก็
มัน
นะฮะ
มีแบบมีเสียงดีดพิณเบาๆปิ้ง
เย็นเนาะ
ตั้ง
ใจลอยแล้วบรรยากาศดี
มีใครโดนวางยาฮะงั้นวันนี้ผมพวกเราขอนั่งปล่อยใจไปกับปิงปองก่อนแล้วกัน
จะมองเกินการจะโตปันโตปันโชเดินโช ออกไปเดินเดินโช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  ชาโบราณดีหนูรู้สึกว่าวันนั้นน่ะ ให้ร้านชาเลยที่หนึ่งเพราะว่า ข้างนอกมันร้อนมากอากาศมันร้อนอะเดินมาทั้งวันอะไรอากาศมันร้อนมากพอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ มันมีไอเย็นของแอร์ปรับอากาศที่เขาเปิดเข้ามาแต่บรรยากาศในร้านคือมันมีความเป็นโปร่งแสงอ่ะมันเหมือนกับอีกเมืองหนึ่งอีกโลกหนึ่งแล้ว เข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบสบายใจมาก
ได้เวลาตามหาตุ๊กตาลูกเก้งนะ ตุ๊กตาลูกเก้งคืออะไร นางคือตุ๊กตาเก้งเหลียวหลังตัวจิ๋วที่คุณพิธีกรทั้ง 4 จะวางไว้เป็นแลนด์มาร์คตามอัธยาศัย คุณผู้ชมท่านใดสามารถตามรอยตุ๊กตาลูกเก้งจนเจอ และถ่ายภาพส่งมาที่ Fanpage ไดอารี่ตุ๊ดซี่ถือว่าสุดครับรับไปเลยเด่นๆของรางวัลพิเศษสุดซิ่งจากทีมงาน วนไปค่ะ
ครับก็ชอบร้านนี้ฮะเป็น tea house ที่เรารู้สึกว่าเป็นโรงน้ำชาที่เข้ามาและเย็นกายสบายใจมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองมาชิมเครื่องดื่มของที่นี่ด้วยที่มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศหลายชนิดนะครับเอาล่ะยังไงก็ดีอย่าลืมมาหาตุ๊กตาลูกเก้งด้วยนะครับ ง่ายๆ
เดี๋ยวผมกับพี่ปิงปองนะฮะจะมาสร้างแลนด์มาร์กนะครับคือการสร้างงานศิลปะ โดยการเขียนคำว่า Diary ตุ๊ดซิ่ง อ้าวขวา
ดีเอาอีก
เอาหน้าไงเอาหน้าไงนี่
둘, 하나, 하나, 하나.
สปีกปังจนฝรั่งว้าวกับอิงกู
กลัวไม่ถึง
มาแล้วฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่อินซาดงแล้วนะครับ
ใช่
ปิงปองครับ
จ๋า
มึงจะตะโกนทำไมครับ
เมื่อกี้นี้ปากีเสียวปากีเสียว